นิลุย ผู้จัดการของแพรวพราวแสงทอง ออกมาโพสต์ข้อความร่ายยาว save แพรวพราวแสงทองค่ะ หลังจากที่มีประเด็นกระแสดราม่าบนโลกโซเชียล และก็มีการเข้าไปคอมเมนต์ในคลิปที่คุณนิลุยเพิ่นโพสต์เมื่อนี้นะคะ นิลุยได้ออกมาโพสต์ข้อความ พร้อมเอ่ยสุภาษิตคำโบราณ นี่แหละเนาะมนุษย์ขี้เหม็น เห็นไผล้มกระถาเหยียบซ้ำพอคนได้ดีกะเยินย้อเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้นะคะ สาวบัวแบ้ไปเห็นโพสต์โพสต์นี้ของคุณยุ้ยผู้จัดการแพรวพราวแสงทองท็อปไลน์ก็เลยนำเอามาอ่านให้พี่ๆและเพื่อนๆฟัง โปรดแสดงความคิดเห็นด้วยถ้อยคำและด้วยถ้อยคำที่สุภาพ และเคารพสิทธิในตัวศิลปินทุกคนเนาะพี่น้องเนาะก็คือต้องบอกไว้ก่อนนะคะ คลิปนี้นะคะ ซึ่งคุณนิลุยได้บอกกับพวกเขาได้โพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวได้บอกว่า คลิปนี้เป็นคลิปที่คนดราม่าเยอะ ด่าจนนิลุยปิดคอมเมนต์ ต่างคนต่างพูดไปต่างๆนานา ว่าแพรวเอาลูกมาหากินบ้าง เอามาเรียกร้องความสนใจบ้าง แกล้งทำดีเรียกคะแนนบ้าง บางคนก็ว่าคือบ่ให้คนเลี้ยงอยู่หลังเวที เอาขึ้นมาหยัง คนเลี้ยงมีค่ะ แต่น้องบ่ยอมอยู่ร้องไห้อยากขึ้นเวที กับแม่ น้องมาก็จะขึ้นเวทีตลอด แต่ก่อนก็บ่เคยมีปัญหาดอก แต่ตอนนี้ทำอะไรก็ผิด ข่อยถามแน่ ขนาดข่อยบ่แม่นผู้หญิง ข่อยบ่เคยมีลูกยังเข้าใจคำว่า แม่กับลูกอยู่ นางไม่ได้เพิ่งทำ แต่นางทำมาตลอด ตั้งแต่อุ้มท้องขึ้นเวที จนคลอด ถามแน่ว่า ถ้าเป็นพวกเจ้า สิมีความอดทนได้เหมือนนางไหม ตั้งแต่ยังไม่เกิดเรื่อง ก็ว่านางอดทนมาก โมเมนต์ลูกกับแม่บนเวทีน่ารักมาก คุณแม่ลูกสองหุ่นดีน่ารัก พอเกิดเรื่องมา เฮ็ดหยังก็ผิดเบิด ก้าวขาออกจากบ้านก็ผิดแล้ว นี่แหละเนาะเขาว่า มนุษย์ขี้เหม็น เห็นไผล้มก็เหยียบซ้ำทันที เห็นคนสำเร็จก็ยินดี แต่ในใจก็แอบอิจฉา ไม่มีใครที่เป็นแม่แล้วไม่รักลูกหรอก เขาฮักลูกแพงลูกปานหน่วยตาพุนละ และเขาก็ทำงานหาเงินเลี้ยงลูกเขาได้ อย่างดี ส่วนคนที่ด่ามามาด่านาง ชีวิตเคยทำได้เหมือนนางไหม หรือครอบครัวมีปัญหา แล้วไม่เคยได้รับความอบอุ่น หยุดเถอะ อย่ามาดราม่าหอดลูกเขา อันไหนไม่ชอบก็แค่เลื่อนผ่าน ฉันรักนาริตะโตเกียวมาก เหมือนลูกของฉันเอง อะไรควรหยุดคือหยุดได้แล้วค่ะ save แพรวพราวนาริตะ and โตเกียว นี่ก็คือเป็นโพสต์โพสต์นี้นะคะ ของคุณแม่ยุ้ย แม่ยุ้ยก็คือผู้จัดการของวงแพรวพราวแสงทองนั่นแหละค่ะ และก็เป็นเป็นเพื่อนฮักที่ร่วมสู่ร่วมทุกข์ร่วมยากกันมากับแพรวพราวแสงทอง เมื่อสิบกว่าปีที่แล้วที่เริ่มตั้งคณะหมอลำแพรวพราวแสงทอง นิลุยเป็นผู้จัดการที่สู่ทุกข์สู่ยากมากับแพรวพราว ยืนหยัดเคียงข้างกันมาตลอด ในมือที่นิลุยประสบอุบัติเหตุ แพรวพราวก็ยืนหยัดอยู่เคียงข้างนิลุยข้างๆเตียงตลอด ไปเยี่ยมตลอดก็คือบอกให้นิลุยกลับมาทำงาน และมื้อนี้นิลุยแข็งแรงดีก็กลับมาทำงานเป็นหมู่กับแพรวพราวซอยแพรวพราวทำงาน ก็คือเป็นผู้จัดการส่วนตัวแพรวพราวท็อปไลน์นั่นแหละพี่น้อง เพิ่นก็มีความฮักความผูกพันและเพิ่นก็ยอมรู้ดีว่าเพิ่นหมู่ของเพิ่นนั่นเป็นคนมีนิสัยและจิตใจแบบใด มื้อนี้นิลุยก็เห็นทุกคนหลายๆคนหลายๆท่าน อาจจะคอมเมนต์เกินความจริง คอมเมนต์เกินงาม บางคนที่บอกว่าเอาลูกมาหากินมันก็เกินไปเนาะพี่น้องคำบอกพวกนี้น่ะ มันก็เกินไปจริงๆสำหรับคนคือปกติอะเอาถ้าเอาเว้าแบบจังเป็นกลางเนาะพี่น้องเนาะปกติแล้วเฮาก็จะเห็น ว่าอันตะกี้ตะกอนน่ะน้องนาริตะน่ะก็ไปขึ้นเวทีกับอ่ากับแพรวพราวบ่อยๆอยู่แล้ว ถ้าทุกคนอ่าเห็นสังเกตดีๆเนาะพี่น้องเนาะถ้าทุกคนติดตามแพรวพราวแสงทองมาตลอด ก็จะเห็นว่าแตะกอนน่ะน้องนาริตะน่ะ ถ้าสมมติว่าอย่างน้องน้องบ่ได้ไปโรงเรียนสิเนาะน้องก็จะไปขึ้นเวทีกับแม่แพรวตลอด คือพอมามันมีดราม่ามาสินะพอพอเวลาเฮ็ดอีหยังผิดไปน่ะ พอคนบ่มักคนอคติอยู่แล้วน่ะ พอทำอะไรออกไป เขาก็อาจจะไม่ชื่นชม เขาก็อาจซี่เว้านั่นเว้านี่ก็เหมือนที่ทั้งผู้จัดการนิลุยเพิ่นว่านั่นแหละพี่น้อง เดี๋ยวเราจะไปดูโพสต์ของอันคุณนิลุยเนาะมันก็จังยาวจังหน่อยนะคะ พี่น้องนี่นะคะนิลุยผู้จัดการแพรวพราวแสงทอง สักครู่นะคะพี่น้อง เดี๋ยวสาวโบแบก็จะขึ้นไว้ให้พี่น้องเบิ่งอีกรอบหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะนี่นะคะ ก็จะเป็นนี่เนาะพี่น้อง ก็จะเป็นเลือกโมเลือกเป็นโมเมนต์ระหว่างแม่กับลูกนะคะ เพิ่นนั่งเซ็ตเซ็ตเหงื่อกันถึงเวทีแล้วหลาย ๆ คนน่ะ ก็ไปดึงดราม่าว่า เออ คือบ่ให้น้องพักอยู่ข้างหลังคือแบบก็คือน้องน่ะต้องฮ้องไห้อยากขึ้นเวทีนำแม่เนาะพี่น้องเนาะด้วยความที่เฮาเป็นแม่เนี่ยล่ะเป็นแม่คนน่ะ จั่งใดก็รักลูกปาน หวงลูกปานหน่วยตาพุ่นล่ะคือจั่งอันผู้จัดการนิลุยเพิ่นบอกนั่นล่ะพี่น้องอันใดเฮาพอบ่ดราม่าได้เฮาก็อย่าดราม่าเถาะแต่ว่าแวะ แต่จั่งใดน่ะ ความรักของสายใยของแม่กับลูกน่ะ เพิ่นต้องฮักกันอยู่แล้วและอันและแพรวพราวเนี่ยเพิ่นก็รู้ดีเนาะที่เพิ่นเอาเอาลูกมาขึ้นเวทีเนี่ยก็ก็รู้อยู่แล้วว่า เออ มันจะเป็นยังไงจะออกมารูปแบบไหนลูกโอเคไหมเออน้องนาริตะอยากขึ้นเพิ่นก็พาน้องนาริตะขึ้นเวทีนำนะคะ แต่กี้แตะกอนน่ะ ที่มันยังบ่มีดราม่ามันก็บ่ค่อยมีใครมาว่าให้เนาะพี่น้องเนาะพอมันเกิดกระแสดราม่าเข้ามาเนี่ย หลาย ๆ คนก็จะ เลยละมันก็จะมีบางกลุ่มที่ค่อนข้างจะอคติอยู่ ก็จะไปเม่นในชำนวนที่ลบเออใส่ถ้อยคำที่รุนแรงแน่จักหน่อย นี่ลุยเพิ่นก็อยากจะขอร้องว่าการที่เฮาสิเม่นอีหยังเฮาก็อยากให้ให้เกียรติในตัวศิลปิน ให้ให้เกียรติในตัวศิลปินด้วย เออคือเพิ่นก็เป็นคนมีชีวิตจิตใจคือจังพวกเฮานี่ล่ะ อืม บางครั้งมันก็หนักหนาเกินไปก็เกินกว่าจิตใจคนหนึงจะรับไหวนั่นแหละด้วยความที่นิลุยก็เป็นผู้จัดการของแพรวพราวและเป็นเพื่อนรักของแพรวพราวเพิ่นก็ต้องออกมาปกป้องเพื่อนสนิทของเพิ่นเป็นธรรมดาเนาะอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็ต้องออกมาปกป้องเพื่อนหมู่ของเพิ่นแล้วก็ในฐานะที่เพิ่นเป็นผู้จัดการแพรวพราวแล้วก็เป็นผู้จัดการวงพร้อม เพิ่นก็ต้องออกมาเพื่อเรียกร้องความยุติธรรมให้กับวงเพิ่นให้กับอ่าศิลปินที่เพิ่นดูแลอยู่เนาะพี่น้องเนาะก็อยากให้ทุกคนนะคะก็อันฟังคอมเมนต์นี้ของอันนี่อันผู้จัดการนิลุยแล้วน่ะก็อยากให้ทุกคนมองภาพเหตุการณ์ตามว่าเออตะกี้ตะกอนเนี่ยน้องนาริตะก็เคยขึ้นเวทีกับแม่ก็ไม่เห็นจะมีปัญหาอะไรจังสิละนะพี่น้องก็อยากให้คอมเมนต์อยู่ในเชิงบวก เชิงคิดความคิดสร้างสรรค์ เพิ่นก็บอกแล้วว่าถ้าไม่ชอบก็แค่เลื่อนผ่านไป ไม่ต้องดูเออดีกว่ามาคอมเมนต์ให้อีกฝั่งได้รับผลกระทบทางจิตใจเนาะพี่น้องเนาะนี่แหละค่ะก็เป็นคอมเมนต์ของนิลุยเนาะก็ก็ยังที่สุภาษิตเพิ่นบอกนั่นแหละอันมนุษย์ขี้เหม็นเนาะพี่น้อง เห็นไผได้ดีกะยกยอสรรเสริญ เห็นไผล้มก็ถ่าเหยียบซ้ำถึงจะสรรเสริญแต่ก็ยังมีความอิจฉาอยู่ในอกในใจจังซี่นั่นล่ะพี่น้องอันเฮาก็เป็นคนหนึ่งที่ติดตามข่าวนี้มาตลอดกะบอกตลอดว่าเออการที่เราจะแสดงความคิดเห็นอะไร เราก็ต้องอันเบิ่งจิตใจของทุกคนด้วย ทุกคนก็มีชีวิตมีจิตใจศิลปินก็คือคนเฮาทั่วไปเนี่ยแหละพี่น้องร้องไห้ได้เจ็บเป็นนั่นแหละพี่น้องเฮาก็คอมเมนต์อย่างสุภาพเนาะแล้วการที่คุณนิลุยออกมาชี้แจงแบบนี้ มันก็เป็นการชี้แจงในมุมมองของเพิ่นที่เพิ่นได้ลงคลิปไปแล้วหลายๆคนก็ดึงดราม่ามื้อนี้มาเพิ่นก็เลยออกมาชี้แจงว่าเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันเป็นมายังไงค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็อ่านโพสต์ยาวแน่จักหน่อย แต่ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยได้ว่าได้เห็นในอีกมุมมองหนึ่งที่เพิ่นได้ออกมาชี้แจงมื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ